ท่านแรกพลตำรวจโทบุญจันทร์นวลสายเรียนเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ในฐานะ ใช้สิทธิพาดพิง ผมเป็นสวที่เป็นข้าราชการตำรวจครับ และขออนุญาตตอบแทนท่านรองเลขาด้วย กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ที่ท่านสวได้กล่าวถึงเมื่อกี้ ว่า มีข้าราชการตำรวจ มีส่วนได้ส่วนเสีย ข้าราชการตำรวจมีทั่วประเทศ สองถึงสาม แสนคน ยอมรับนะครับว่าอาจจะมีบางคนเป็นบางส่วน ผมไม่ปฏิเสธแล้วว่าไม่มีท่านประธานครับ ในส่วนนี้ ในส่วนการผมขออนุญาตเป็นปากเป็นเสียงแทนพี่น้องข้าราชการตำรวจทั่วประเทศและ ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอื่นๆด้วย ไม่ใช่เฉพาะมีเฉพาะข้าราชการตำรวจ มีทั้งฝ่ายปกครอง ทางทีมปปส หน่วยทหาร สารพัดหน่วยที่มาเกี่ยวข้อง อาจจะมีเป็นแกะดำบ้างไหมครับแต่ในส่วนนี้ ผมขออนุญาตพูดแทนว่า ในส่วนผู้บังคับบัญชาก็เข้มงวดกวดขันเรื่องนี้เหมือนอย่างที่ท่านรองเลขากล่าวถึงว่า ในเรื่องเดียวกัน ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ กระทำความผิดโทษจะหนักหลายเท่านะครับ และก็ขอบคุณท่านสวถ้าท่านมีข้อมูลใดๆ อย่าได้เกรงใจเลยนะครับข้อมูลในพื้นที่ของท่าน แจ้งมาที่ท่าน รองเลขาหรือที่สำนักงานปปส หรือ เอาเลยมาหาผมเลยนะครับเนี่ยผมเนี่ยนะประธานกรรมาธิการกฎหมายและกิจการยุติธรรมกิจการยุติธรรมจะรวมถึงกิจการตำรวจในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอาชญากรรมด้วย ยินดีให้ความร่วมมือและยินดีปกปุดปกปิดข้อมูลผู้ที่แจ้งเบาะแสครับช่วยกันทำช่วยกันคิด ผลผลิตประเทศไทยจะมีอนาคตขอบคุณครับ
ครับต่อไป